Suzuki swift นะคะ รถนะคะปี 2014 ค่ะ เครื่อง 1,200 นะคะ ราคาอยู่ที่ 270,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 5,160 บาทนะคะ ค่ะ เรามาดูตรงหลอดไฟนะคะ หลอดไฟแบบว่าใหม่กริบเลยค่ะ ออกดีไซน์ด้วยสวยงามมากเลยนะคะ คุณลูกค้า ค่ะ แล้วก็มาดูตรงล้อนะคะ ล้อก็คือขอบ 16 นะคะ แบบเดิมๆของเขาค่ะ ก็ยังใหม่อยู่นะคะ คุณลูกค้า ค่ะ แล้วก็มาดูไฟท้ายของเขานะคะ แบบว่าดีไซน์ได้สวยงามมากเลยค่ะ คุณลูกค้า แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นสัญลักษณ์ซูซูกิของเขาค่ะ ค่ะ ภายในด้านหลังของเขาแบบว่ากว้างขวางมากเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถใส่ของได้เยอะมากเลยค่ะ กว้างขวางมากสะอาดสะอ้านดีนะคะ ด้านหลัง ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงคอนโซลรถนะคะ สีดำค่ะ สวยงามมากนะคะ สะอาดสะอ้านดีค่ะ และถัดลงมานะคะก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ อันนี้จะเอาไว้จิ้มเปิดเพลงได้ค่ะ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มปรับระดับแอร์ค่ะ ตรงนี้ก็จะปุ่มปรับระดับแอร์แบบว่าเพิ่มความเย็นลดความเย็นก็คือตรงนี้นะคะ ถัดลงมาอีกก็จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูเบาะกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำค่ะ เบาะนุ่มมากเลยนะคะ คุณลูกค้า ไม่มีขาดเลยนะคะ ดูได้ไม่มีชำรุดตรงไหนเลยสะอาดสะอ้านดีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยนะคะ อันนี้แต่ของเขาดังมาก ดังมากเลยนะคะ คุณลูกค้า เลขไมล์อยู่ที่ 94,799 กิโลเมตรนะคะ รถคันนี้ถือว่ายังเลขไมล์ยังไม่เยอะนะคะ คุณลูกค้า ค่ะ ค่ะ ภายในด้านหลังของเขานะคะ แบบว่ากว้างขวางมากเลยค่ะ คุณลูกค้า เบาะนี่แบบว่านิ่มมากเลยค่ะ นะคะ เบาะของเขา ค่ะ เดี๋ยวน้องเอจะมาสรุปรถคันนี้ให้ฟังนะคะ Suzuki swift สีแดงนะคะ แบบคนที่ถูกโฉลกกับสีแดงต้องแนะนำรถคันนี้เลยค่ะ Suzuki swift นะคะ รถนะคะปี 2014 ค่ะ เครื่อง 1,200 นะคะ ราคาอยู่ที่ 270,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 5,160 บาทนะคะ รถคันนี้ถือว่าไม่แพงนะคะ เลขไมล์ก็น้อยมากเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่กับเบอร์โทรศัพท์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ